กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม gino chayanin ในรายการโคตรจะมีสาระนะครับผม เหมือนไหมเหมือนไหมเสียงเหมือนปะ อ่ะก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง gino chayanin เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาให้ท่านผู้ชมนะครับผมได้เช็คดูว่าผมเนี่ยมีอุปกรณ์ในการทำ YouTube เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่แรกเริ่มจนมาถึงปัจจุบันนะครับผมเริ่มตั้งแต่ราคาถูกสุดไปจนสูงสุดนะครับผม
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내
ก็กลับมาเป็นผมเหมือนเดิมแล้วก็จะเสียงแบบ เด้อๆนิดๆน้องๆถามมาว่ามีพี่เนี่ยใช้อุปกรณ์ทำ YouTube อะไรบ้าง ก็ จะมาให้ดูกัน วันนี้จะมาเรียงให้ดูให้หมดเลยเพราะว่าอุปกรณ์ทำ YouTube ผมเนี่ยมีอยู่นิดเดียวจริงๆ มีไม่เยอะเลย แล้วสิ่งที่มาใหม่เรื่อยๆเนี่ยเกิดจากปัญหาที่ซื้อมาแล้วทำแล้วแบบ อึดอัดใจก็เลยซื้อมาเพิ่ม มันเป็นอย่างนี้นี่แหละอ่ะมาเริ่มมันก่อนเลยครับผมอย่างแรก อันแรกเลยที่ผมใช้ครับผมตอนทำ YouTube ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆเลยเดี๋ยวจะแปะหน้าไว้ให้ดูนะว่ามีคลิปอะไรบ้างอ่ะครับผมเดี๋ยวขึ้นไว้ ปักไหนสักที่แหละเดี๋ยวขึ้นอยู่ในหน้าจอแหละอ่ะก็ มีผมใช้เป็นตัวนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันเป็นตัวติดกล้องนะพอใส่มือถือเสร็จปุ๊บก็จะล็อกใช่ไหมพอล็อกเสร็จปุ๊บก็ถือถ่ายอย่างนี้ นิ่งๆอย่างนี้เลย ก็อันนี้คืออุปกรณ์ตัวแรกที่ผมใช้โทรศัพท์อาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ แต่คือจะเอามาใส่ให้ดูเฉยๆว่ามันใส่อย่างนี้นะครับ แล้วถ้าใส่ลึกเข้าไปกว่านี้มันก็จะติดเสียงปุ่มเปิดปิดมันน่ารำคาญมากเลยตอนผมใช้อ่ะก็ตัวนี้พ่อผมเป็นคนใช้ถ่ายด้วย แต่ก่อนใช้ลำซุงกาแล็กซี่เลยไม่รู้ ผมไม่รู้แต่ใช้ตัวนี้ถือ ยังไม่มีไมค์ที่ติดตรงนี้เลย มันไม่มีไฟอะไรทั้งนั้นเนี่ยผมอุปกรณ์ตัวที่2นะที่ผมซื้อมา ต่อจากตัวนี้ หลังจากทำไปสักพักแล้วยังตอนนั้นยังไม่รู้จัก YouTube เต็มที่นะ คือทำลงเล่นๆอ่ะแล้วก็ซื้อตัวนี้มาทำมันเสียบกับโทรศัพท์ได้นี่สายตัวเชื่อมมัน ในนี้แหละมันเสียบกับตัวไมค์ได้ อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เสียบกับช่องมือถือได้ตรงนี้เห็นปะเสียบกับช่องมือถือได้ แล้วก็เสียบกับตัวกล้องก็ได้ ตอนนั้นผมมีแต่มือถือ ก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วก็มาเข้าเทสลิน พอมาเข้าเทสลินปุ๊บตัดสินใจซื้อกล้องมาเป็นรุ่นเป็น Lumix ครับผม Lumix G85 เป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวจะสลับเอา GoPro ไปถ่ายก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะอธิบายตัวถัดไป อันนี้คือตัวที่3ที่ผมซื้อมา ตัว GoPro มาหยิบถ่ายนะ เลนส์มันก็จะกว้างขึ้น background ข้างหลังก็อาจจะไม่เฟี้ยว <laughs> เอาเมื่อกี้นี้ ผมใช้ตัวนี้มาต่อเลย Lumix G85 ตัวนี้ครับผมพลิกกล้องได้เปิดกล้องได้ครับอ่ะก็ผมใช้ตัวนี้ซื้อมา เป็นเซตเลยมีเป็นตัวนี้เป็นเลนส์ kit แล้วก็ให้ดูเลนส์ kit หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะมีปลอกนี้ด้วย แล้วก็มีเลนส์ fix ตัวนี้ก็ที่ตั้งถ่ายตอนเมื่อกี้นี้เพราะว่าแสงมันน้อย ผมก็เลยใช้ตัวนี้มันเพิ่มแสงได้ดีอ่ะมาต่อตัวที่อุปกรณ์ที่2กับ3ก่อนนี่ตัวที่2ที่ผมซื้อมาใช่ไหมพอซื้อมาตอนแรกปุ๊บผมก็มาเสียบใช้อย่างเงี้ย เห็นแล้วมันแบบ <laughs> ขัดหูขัดตาเล็กๆเนี่ยดูดิ อะไรเล็กๆอย่างเงี้ยเสียบแล้วก็ใส่ไปใช่ป่ะใช้ไปใช้มาปุ๊บ เสียงแบบ มันไม่ไกลมันยังไม่สุดคือแบบ อยากได้ตัวที่ดีกว่านี้อีกนิดนึง ก็เลย ไปถอย นี่มา โหลด ตัวนี้เดี๋ยวผมวางกล้องก่อน ตัวนี้ผม ไปถอยมา เสียบใช้เฮ้ย ว่ะเริ่มดูเป็นกล้องขึ้นมาหน่อย <laughs> เห็นไหมเนี่ยไมค์ดูใหญ่ขึ้น คือตอนแรกๆก็ใช้ตัวนั้นมันก็เฉยๆแหละแต่พอมาเจอตัวนี้ปุ๊บเห็นตัวนั้นไป เล็กไปเลยอ่ะ ราคาอยู่ประมาณ 3,000 กว่า ส่วน ลืมบอกเซ็ตกล้องผม Lumix G85 อยู่ประมาณ 30,000 กว่าใช่ไหม 30,000 กว่ากับ 40,000 ก็ ซื้อมาใช้ ตัวนี้ใช้ไปใช้มาปุ๊บ ไปถ่ายโรงเรียนมีเสียง วีดวีดเหมือนคลื่นสัญญาณคลื่นไมโครโฟนหรือว่าลำโพงโรงเรียนนี่แหละมันมีคลื่นวีดอะไรของเขาไม่รู้อ่ะมันไปเข้าตัวไมค์ผมเวลาถ่ายผมก็จะมีเสียงวีดวีดวีดตลอดเลยก็เลยแบบ ไม่ผ่าน ยัง แบบเอามาแก้ไขหาตัวแก้ไขมาก็เลยไปซื้อตัวนี้มา Saramonic B-Link หรือว่า Blink ผมไม่รู้อ่านยังไงนะ500อ่ะตัวนี้ Saramonic ที่ผมใช้เหน็บอยู่มี2ตัวแล้วก็มีตัวหนึ่งที่เสียบอยู่ที่กล้องเป็นตัวรับสัญญาณ ได้ไกลไกลดีผมรู้สึกโอเคมากแต่มันจะรับได้แค่ตัวผม รับได้แค่ตัวผมคนเดียวคือผมใส่มาอย่างนี้ไหมเพื่อนพูดอยู่ข้างๆตรงเนี้ย ไม่ได้ยินนะ มันได้ยินเบามากก็เลยแบบ สลับใช้คือตัวนี้มันก็ดีไปอีกอย่างดีอย่างเสียอย่างครับมันง่ายๆคือมันได้อย่างเสียอย่างก็คือตัวเนี้ย ผมต้องใช้2ตัวเวลาคุยกับเพื่อนตัวนึงถือให้เพื่อนคุยตัวนึงอยู่กับตัวอยู่แล้วก็ใช้ไปใช้มาก็รู้สึกว่าโอเคราคาอยู่ประมาณตอนที่ผมซื้อมาตอนนั้น 7,000 นิดๆ 7,000 นิดๆตอนนี้น่าจะลดเหลืออยู่ 6,000 นะผมแล้วก็ที่เพื่อนๆฟังอยู่นี่ก็คือผมติดตัวนี้อยู่ตลอดเลยนะคือ ยืนอยู่ประมาณ 10-20 เมตรห่างไปอีก ยังถ้าหันตรงๆแบบไม่มีสิ่งกีดขวางไม่มีอะไรบังนี่ก็คือยังได้ยินเสียงผมอยู่นะ ถือว่าโอเค แต่ พอเวลาผมคุยกับเพื่อนอยู่บนห้องหรืออะไรเงี้ยผมก็ติดตัวนี้เพราะว่าเวลาถือใส่ปุ๊บ ใส่อย่างนี้ใช่ไหมคุณ เนี่ยท่านผู้ชม ใส่อย่างนี้ปุ๊บเพื่อนพูด ได้หมดระยะ 2-3 เมตรโอเคกับเอ้ยประมาณเท่าไหร่1 เมตรเหรอ1 เมตรครึ่ง เมตรครึ่งถึงเกือบ2 เมตรประมาณนั้นแหละก็ พอใช้ไปใช้มาซื้อไมค์นี้เสร็จปุ๊บ ต่อมาก็ซื้อตัวนี้เอ้ย ผมพูดผิดตัว wireless นี่มาหลังนะ มาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ผมซื้อมาก่อนเป็นขาตั้งของ Manfrotto ตัวนี้ผมว่าเฮ้ยดีมากเลยนะผมชอบดีไซน์ชอบขามันอะมันดูเหมือนหุ่นยนต์ล้ำดีเนี่ยยืดได้อะไรได้กลางปุ๊บ อย่างนี้ปุ๊บเลื่อนตรงนี้ปุ๊บแบะได้สุดเลย ก็ได้เห็นป่ะผมว่ามันโอเคแล้วก็ตัวล็อกแน่นแน่นมากตัวนี้ก็พอผมซื้อมาก็เป็นขาตั้งตัวนี้แหละใช้ถือ vlog วายลืมล็อกโทษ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  อุ้ยใจเสียววาบ ล็อกก่อนแน่นบอกเลยแน่นแน่นมาก ถ้าล็อกดีๆแน่นมากถือล็อกอย่างเงี้ย ถือไปถือมากล้ามขึ้น กล้ามขึ้นจริงมันหนักแล้วแบบกล้องก็ใหญ่อะไรก็ใหญ่ขาตั้งก็ ถือล็อกไปนานๆนี่ กล้ามขึ้นนะบอกเลย ตัวเนี้ยผมใช้ไปดูแขนขวาผมดิ ล่ำล่ำเลยแขนซ้ายเล็กนิดเดียวเพราะว่าไม่ได้ใช้แขนซ้ายใช้แขนขวาถือใช้ไปใช้มาตัวเนี้ยแบกไปแบกมารู้สึกว่า หนักจังวะโคตรหนักเลยสายชาร์จอีกแบตเตอรี่อีกแล้วก็ไหนจะอุปกรณ์ยิบย่อยนี่สายอีกเสียบเนี่ยเข้านู่นเข้านี่ แล้วก็ตัวมันที่ใหญ่อยู่แล้วเลนส์อีก จริงๆถ้าถือตัวมันเปล่าๆไม่หนักหรอกไม่หนักเลยแต่ ผมไปโรงเรียนเนี่ยกระเป๋าเป้กระติกน้ำขวดน้ำหนังสือกล่องดินสออุ้ยยิบย่อยเต็มไปหมดแล้วผมต้องเอากล้องยัดเข้าไปในกระเป๋านักเรียนอีก อุ้ยแล้วแบบเฮ้ยอันเนี้ยคือมันเริ่มเยอะแล้วไงมันเริ่มลำบากผมก็เลยตัดสินใจว่า เอาตัวที่มันเบากว่านี้ดีกว่าก็เลยไปเบิก GoPro 7 มา GoPro 7 Black อุ้ยเปิดท้ายไว้ <laughs> ตรงตัวแบตนี่ก็จะมาพร้อมกับปลอกคู่ใจสุดแข็งปกที่ใครๆใช้ GoPro จะรู้ดีว่าแกะยากมาก เวลาแกะเวลาจะใส่นะผมเจ็บมือทำไม่คล่องนะบางทีหนีบมือด้วยผมซื้อมาปุ๊บใช้ไปใช้มาปัญหาตอนแรกก็คือไมค์เสียบไม่ได้ เฮ้ยแล้วจะเสียบมายังไงสุดท้าย ได้มาเจอกับ พี่อะแดปเตอร์ตัวนี้ <laughs> นะครับผมเสียบเข้าข้างๆนี่เลยนี่ผมเปิดไว้แล้วเสียบตรงนี้ โจ๊ะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ เข้ามันจะมีปลอกไปซื้อปลอกมาอีกไปซื้อตัวนี้มาปุ๊บราคาอยู่ประมาณ 2,100 ใช้ไปสักพักหนึ่ง มันถือห้อยไม่ได้ต้องไปหาปลอกมาด้วย ไปหยิบไปซื้อปลอกมาตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะ ปลอกอะ ประมาณ 1,000 กว่าบาท GoPro เปิดเนี่ยเปิดนี้ไปปุ๊บใส่ GoPro เข้าไป นี่ ปิด โจ๊ะ อะแดปเตอร์ เข้าข้างนี้เลย นี่ ใส่เสียบโจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนี่ข้างบนมีที่ใส่ไม้นี่แหละ ผมหาที่ใส่ไม้จนได้ <laughs> นี่แล้วก็ใส่ไม้ผมใช้เป็นตัวนี้ Boya แต่ปัจจุบันใช้เป็น Saramonic ครับผม Boya ตัวนี้ไม่ค่อยใช้พกไปแบบใช้ ไม่ค่อยได้ใช้อะ <laughs> ง่ายๆคือใช้ตัวนี้ บ่อยมากกว่า หรือเปล่าเอ้ยตัวนี้ไม่ได้บ่อยไมค์ wireless บ่อยมากกว่าช่วงนี้เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยใช้คุ้มมากเลย ก็เสียบตัวนี้แล้วก็เสียบข้างข้างมันจะมีรูอะไรของมันเห็นป่ะตรงเนี้ย เสียบเข้าไป ปึ๊บแล้วผมชอบไม่ให้ชอบไปสายลกก็บิดลงอย่างนี้ เป็นวิธีอันนี้เดี๋ยวไปดูเอามันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับผมแล้วก็ติดสติกเกอร์ช่องไว้เฟี้ยวจัด นี่ <laughs> ไปทำสติกเกอร์ช่องมาคลิปที่ผมทำอยู่บ่อยๆนะครับผมที่โรงเรียนเนี่ยไม่ได้ใช้ Lumix นะ Lumix ตอนนี้ผมเริ่มเก็บไว้คือไม่ค่อยได้ออกไปใช้คือใช้แบบงานใหญ่ๆแต่ตัวเนี้ยผมใช้อยู่ประจำเพราะว่ามันทนแต่ข้อเสียของ GoPro 7 Black นะ มันชอบ hang แต่ผมก็ชอบใช้มันนะเพราะมันดีแต่เครื่องร้อนไวใช้ตลอดใช้แบบคู่ใจ ใช้จนมือเปียกชุ่มชื้นฉ่ำแฉะแต่ใจจริงนะ ผมอยากได้ GoPro 8 ถ้ามีสปอนเซอร์คนไหนสนใจครับผมสามารถติดต่อมาได้ผมพร้อมรีวิวครับผมตัว GoPro อยากได้มานานแล้วผมก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะคือตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุด ตอนนี้เป็นทุกอย่าง ให้ผมแล้ว <laughs> ก็คือ GoPro 7 Black ครับผมไปทุกที่ไปด้วยกันถึงมันจะแฮงผมก็ยังพามันไปผมไม่ค่อยสนใจความแฮงมันเท่าไหร่นะผมชอบตรงที่มันถึกทนมันถึกมันทนมันอดทนมากผมพาไปลงน้ำไปดำน้ำดูปะการังโอ้โหทำนู่นทำนี่ มันไปได้หมดคือมันอยู่กับผมไปทุกที่ มันพร้อมที่จะตกน้ำไปพร้อมกับผมลงน้ำปุ๊บถ่ายมา ปุ้มปุ้มปุ้ม <laughs> ชอบมากเลย GoPro เนี่ยถ้าเปิดข้างอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้กันน้ำนะครับผมถ้าได้ลงน้ำนะให้ปิดแล้วก็ใช้ไมค์ของตัวกล้อง GoPro เลยตัวไมค์ของตัวกล้อง GoPro ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันกันน้ำอยู่แล้วแล้วก็ถ้าจะเอาลงน้ำนะครับผมน้ำลึกๆมืดๆตัวนี้ก็ดี <laughs> เพราะว่าหลุดมือไปแล้ว หลุดมือถืออย่างนี้หลุดมือปุ๊บ หายไปเลยนะไม่เคยหวนคืนมานะก็นี่ต้องเสียบไว้เพราะว่าถ้ายังไงมันจมปุ๊บอย่างนี้ตัวนี้มันก็จะยังช่วยให้มันลอยขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ยังรัดแขนได้สรุปอุปกรณ์ตัวที่ผมใช้นะ ก็มีอยู่เท่านี้มีไม่ได้เยอะอะไรเลยหลักๆก็คือ GoPro กับ Lumix มีอยู่แค่2อย่างโทรศัพท์ผมไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นเรื่องเก่าๆเรื่องราวย่อๆสั้นๆคลิปนี้ผมใครมีคำถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ผม หรือว่าอยากรู้เพิ่มเติมยังไงนะผมก็สามารถคอมเมนต์คำถามไว้ใต้คลิปผมได้นะผมจะลงไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์นะผมจบไปแล้วผมก็จะถึง เดือนกันยาแล้วเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วขอเดือนกันยาเนี่ยวันที่19กันยาเป็นวันเกิดของผม ก็อยากจะให้ได้สัก 50,000 Subscriber เอาครึ่งแสนนั่นแหละครึ่งแสนขอครึ่งแสนก็เป็นของขวัญวันเกิดเล็กๆน้อยๆจาก ท่านผู้ชมแล้วกัน คือกด subscribe ผมเยอะๆ ใครที่เข้ามาใหม่ก็มากด subscribe ได้ช่องผมบอกสำหรับใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผม กด subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะ ก็นี่เลยช่อง gino chayanin ฝากกดติดตามกด subscribe นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายยาฮู
도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful.